สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเนื้อหาในหัวข้อที่ เจ็ดจุดสาม พันธุศาสตร์ประชากร ถ่ายทอดความรู้โดยครูปุญญพร โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังที่แสดงค่ะ ในเนื้อหาก่อนหน้านี้นะคะ นักเรียนได้เรียนเรื่องของการเกิดวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตกันมาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับพันธุศาสตร์ประชากร ซึ่งจะไปช่วยเสริมนะคะ ช่วยอธิบายให้เห็นถึงการเกิดวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตให้มากยิ่งขึ้นนะคะ คราวนี้ประชากรคืออะไรนะคะ ประชากรในที่นี้นะคะหมายถึงสิ่งมีชีวิตสปีชีส์เดียวกัน ที่อาศัยอยู่รวมกันในพื้นที่เดียวกันนะคะ ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง และสามารถผสมพันธุ์ระหว่างกันได้ค่ะ ดังนั้นนะคะพันธุศาสตร์ประชากรเนี่ยจึงเป็นการศึกษาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงความถี่ของแอลลีลและความถี่ของจีโนไทป์นะคะที่เป็นองค์ประกอบทางพันธุกรรมของประชากรค่ะ รวมไปถึงปัจจัยที่ทำให้ความถี่ของแอลลีลและความถี่จีโนไทป์เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้นะคะก็จะนำไปสู่การเกิดวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ คราวนี้เราก็รู้จักกันเกือบหมดทุกคำเลยนะคะ ที่แสดงอยู่ตอนนี้ยกเว้นอันนี้เลยคำใหม่นะคะ ความถี่ของแอลลีลและความถี่ของจีโนไทป์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับคำสองคำนี้นะคะ เราต้องมารู้จักคำหนึ่งก่อนนะคะ ก็คือยีนพูลค่ะ โดยในแต่ละประชากรนะคะ จะมียีนที่ควบคุมลักษณะต่างๆ อยู่เป็นจำนวนมากเลยค่ะ ซึ่งยีนทั้งหมดที่มีอยู่ในประชากรในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนี้นะคะ เรียกว่ายีนพูลค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยแอลลีลที่ควบคุมลักษณะต่างๆ ทุกลักษณะของทุกยีนในประชากรนั้นนะคะ เดี๋ยวครูลองสมมุติให้ดูนะคะ ตัวอย่างก็เช่นประชากรไม้ดอกชนิดหนึ่งในแปลงปลูกแห่งหนึ่งนะคะส้มที่เห็นอยู่นี่คือแปลงปลูกนะคะ ส่วนวงกลมสีเขียวๆนั่นก็คือตัวแทนของไม้ดอกหนึ่งต้นนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราลองมาดูที่หนึ่งต้นเนี่ย ก็จะเห็นว่ามียีนต่างๆอยู่มากมายเลยนะคะ เช่นยีนควบคุมสีดอก ยีนควบคุมลักษณะขอบใบนะคะ โดยในแต่ละต้นเนี่ยก็จะมีแอลลีลต่างๆของยีนต่างๆอยู่นะคะ คราวนี้ถ้าหากว่าสมมุติว่าไม้ดอกในแปลงนี้มีจำนวน หนึ่งพัน ต้นนะคะ อันนี้สมมุตินะคะ ยีนพูลเนี่ยก็จะเป็นแหล่งรวมพันธุกรรมทั้งหมดนะคะ หรือก็คือผลรวมของยีนทั้งหมดของไม้ดอกทั้ง หนึ่งพัน ต้นในแปลงนี้นะคะ ซึ่งก็จะประกอบด้วยแอลลีลที่ควบคุมลักษณะต่างๆของทุกยีนในไม้ดอกทุกต้นในแปลงนี้นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ความถี่ของแอลลีลก็คือจำนวนของแอลลีลใดแอลลีลหนึ่งในยีนพูลนะคะ ต่อแอลลีลทั้งหมดที่ควบคุมลักษณะนั้นค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงสามารถที่จะหาความถี่ของแอลลีลได้ดังนี้ค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างการคำนวณกันนะคะ จากข้อมูลที่แสดงอยู่ตอนนี้นะคะ ลักษณะสีของไม้ดอกชนิดหนึ่งนะคะ ถูกควบคุมโดยยีนที่มีสองแอลลีลค่ะ ก็คือแอลลีล R ใหญ่และแอลลีล R เล็กนะคะ โดยแอลลีล R ใหญ่เนี่ยควบคุมลักษณะดอกสีแดงซึ่งเป็นลักษณะเด่น และแอลลีล R เล็กควบคุมลักษณะดอกสีขาวซึ่งเป็นลักษณะด้อยค่ะ โดยในประชากรไม้ดอกชนิดนี้นะคะ ทั้งหมด หนึ่งพัน ต้นเนี่ยมีต้นที่มีดอกสีขาวนะคะจำนวน สี่สิบ ต้นค่ะ และต้นที่มีดอกสีแดงจำนวน เก้าร้อยหกสิบ ต้นค่ะ ซึ่งต้นที่มีดอกสีแดงนะคะ ก็จะมีจีโนไทป์เป็น R ใหญ่ R ใหญ่จำนวน หกร้อยสี่สิบ ต้น และต้นที่มีจีโนไทป์เป็น R ใหญ่ R เล็กนะคะจำนวน สามร้อยยี่สิบ ต้นค่ะ สิ่งที่โจทย์ต้องการนะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยหาความถี่ของ แอลลีล R ใหญ่และความถี่ของ แอลลีล R เล็กนะคะ ซึ่งเราได้เรียนกันมาเมื่อครู่นะคะว่าความถี่ของ แอลลีล เนี่ยหาได้ยังไงนะคะ คราวนี้สิ่งที่เราจะต้องหาก่อนนะคะก็คือจำนวนของ แอลลีล แต่ละ แอลลีล ในยีนพูลในประชากรของเรานะคะ ซึ่งก็คือจำนวนของ แอลลีล R ใหญ่แล้วก็ แอลลีล ของ R เล็กในประชากรไม้ดอกชนิดนี้นั่นเองค่ะ อันนี้ครูขอจัดหน้าใหม่นิดนึงนะคะ เอาข้อมูลแค่นี้พอจะได้เห็นตัวอักษรกันใหญ่ๆนะคะ มาดูกันที่จำนวนของ แอลลีล R ใหญ่ก่อนนะคะ เราจะพบ แอลลีล R ใหญ่ได้ในต้นที่มีจีโนไทป์ R ใหญ่ R ใหญ่ และ R ใหญ่ R เล็กนะคะ คราวนี้สิ่งมีชีวิตที่เป็น diploid เนี่ยแต่ละยีนนะคะบน homologous chromosome จะมีแอลลีลที่อยู่บนโลคัสเดียวกันสองแอลลีลนะคะ ดังนั้นอย่างที่นักเรียนเห็นนะคะ ต้นที่มีจีโนไทป์ R ใหญ่ R ใหญ่เนี่ยจะมีแอลลีล R ใหญ่ต้นละสองแอลลีลนะคะ ดังนั้นจึงมีแอลลีล R ใหญ่เท่ากับ หกร้อยสี่สิบ บวก หกร้อยสี่สิบ ค่ะ และต้นที่มีจีโนไทป์ R ใหญ่ R เล็กนะคะ มีแอลลีล R ใหญ่ต้นละหนึ่งแอลลีลนะคะ ดังนั้นจึงมีแอลลีล R ใหญ่เท่ากับ สามร้อยยี่สิบ ค่ะ และทำให้ในประชากรนี้นะคะ มีจำนวนแอลลีล R ใหญ่เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย ค่ะ คราวนี้มาที่แอลลีล R เล็กบ้างนะคะ เราจะพบแอลลีล R เล็กได้ในต้นที่มีจีโนไทป์ R ใหญ่ R เล็ก และ R เล็ก R เล็กนะคะ ซึ่งต้นที่มีจีโนไทป์ R เล็ก R เล็กเนี่ยมีแอลลีล R เล็กต้นละกี่แอลลีลคะ ต้นละสองแอลลีลนะคะ ดังนั้นจึงมีแอลลีล R เล็กเท่ากับ สี่สิบ บวก สี่สิบ นะคะ และต้นที่มีจีโนไทป์ R ใหญ่ R เล็ก มีแอลลีล R เล็กเท่าไหร่คะ ต้นละ ต้นละหนึ่งแอลลีลนะคะ ดังนั้นจึงมีแอลลีล R เล็กเท่ากับ สามร้อยยี่สิบ นะคะ และทำให้ในประชากรนี้มีจำนวนแอลลีล R เล็กเท่ากับ สี่ร้อย แอลลีลค่ะ ตรงนี้อาจจะไปกันช้านิดนึงนะคะ น่าจะตามกันทันนะคะ ต่อมานะคะ เรามาต่อกันที่จำนวนของอัลลีลทั้งหมดของยีนที่ต้องการศึกษาในยีนพูลนะคะ อย่างที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่นะคะว่าแต่ละต้นเนี่ยมีอัลลีลที่อยู่บนโลคัสเดียวกัน สอง อัลลีลนะคะ ดังนั้นเมื่อศึกษายีนยีนหนึ่งในประชากรจำนวน หนึ่งพัน ต้นเนี่ยจึงมีอัลลีลทั้งหมดนะคะของยีนที่ต้องการศึกษาในยีนพูล สองพัน อัลลีลค่ะ หนึ่งต้นมี สอง อัลลีล หนึ่งพัน ต้นมี สองพัน อัลลีลนะคะ หรือถ้านักเรียนนำจำนวนของอัลลีล R ใหญ่และ R เล็กทั้งหมดในยีนพูลมารวมกันนะคะ ก็จะได้ สองพัน อัลลีลเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นนะคะ ความถี่ของอัลลีล R ใหญ่ในประชากรนี้นะคะ จึงมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปด และความถี่ของอัลลีล R เล็กนะคะ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ในประชากรนี้นะคะ มีจีโนไทป์ของยีนที่เราต้องการศึกษาด้วยกันทั้งหมดกี่แบบคะ สาม แบบนะคะ ก็คือ R ใหญ่ R ใหญ่ R ใหญ่ R เล็ก และ R เล็ก R เล็กนะคะ ดังนั้นนะคะ เราจึงสามารถที่จะหาความถี่จีโนไทป์นะคะ จากข้อมูลนี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ โดยนำจำนวนสมาชิกที่มีจีโนไทป์แต่ละแบบนะคะ ของยีนที่เราต้องการศึกษา มาหารด้วยจำนวนสมาชิกทั้งหมดในประชากรค่ะ ซึ่งก็จะทำให้เราได้ความถี่ของจีโนไทป์แต่ละแบบดังนี้ค่ะ คราวนี้เราก็ได้ทำความรู้จักแล้วก็ได้ทดลองหาทั้งความถี่ของอัลลีลแล้วก็ความถี่ของจีโนไทป์แล้วนะคะ แล้วนักเรียนคิดว่าความถี่ของอัลลีลและความถี่ของจีโนไทป์ในประชากรนี้เนี่ยจะมีค่าเท่าเดิมหรือไม่ในช่วงรุ่นต่อๆไปนะคะ หรือว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นได้นะคะ แล้วถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาต่อกันที่หลักการของ ฮาร์ดี-ไวเบิร์ก นะคะ จากการศึกษาของ Godfrey Harold Hardy นะคะ และ Wilhelm Weinberg นะคะ คุณครูขอเรียกสั้นๆว่า Hardy และ Weinberg ละกันนะคะ ซึ่งพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยต่างก็ศึกษาเกี่ยวกับยีนพูลของประชากรนะคะ โดยเขาไม่ได้ทำการศึกษาร่วมกันนะคะ ต่างคนต่างก็ศึกษา แต่ว่าจากการศึกษาของพวกเขานะคะ พวกเขามีแนวคิดที่ตรงกันค่ะ ว่าความถี่ของอัลลีลและความถี่ของจีโนไทป์ในยีนพูลของประชากรจะมีค่าคงที่ในทุกๆชั่วรุ่นนะคะ ถ้าหากว่าประชากรนั้นอยู่ในเงื่อนไข ห้า ข้อดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ ประชากรนั้นนะคะจะต้องมีขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งจะทำให้การเปลี่ยนแปลงความถี่ของแอลลีลแบบสุ่มเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้น้อยค่ะ ข้อต่อมานะคะ ประชากรนั้นนะคะจะต้องไม่มีการถ่ายเทหรือเคลื่อนย้ายยีนระหว่างประชากรนะคะ ทั้งจากการอพยพเข้าแล้วก็การอพยพออกนะคะ ดังนั้นจึงไม่มีการรับเพิ่มหรือสูญเสียแอลลีลเลยนะคะ ทำให้ความถี่ของแอลลีลในประชากรนั้นไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ข้อสามนะคะ ประชากรนั้นจะต้องไม่เกิด mutation ค่ะ เนื่องจาก mutation นะคะ อาจจะทำให้เกิดการหายไปหรือเพิ่มขึ้นของแอลลีลนะคะ ซึ่งทำให้ความถี่ของแอลลีลเปลี่ยนแปลงไปได้ค่ะ มาต่อกันที่ข้อสี่นะคะ สมาชิกทุกตัวนะคะ ในประชากรนั้นจะต้องมีโอกาสผสมพันธุ์ได้เท่ากัน หรือการผสมพันธุ์จะต้องเป็นแบบสุ่มนะคะ นั่นก็คือสมาชิกทั้งหมดในประชากร ไม่ว่าจะมีลักษณะหรือว่ามีจีโนไทป์แบบไหนก็ตามนะคะ มีโอกาสเท่าๆกันค่ะ ในการที่จะผสมพันธุ์นะคะ ซึ่งทำให้แต่ละแอลลีลเนี่ยมีโอกาสเท่ากันในการถ่ายทอดไปยังประชากรชั่วรุ่นต่อไปค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ประชากรนั้นจะต้องไม่เกิดการคัดเลือกโดยธรรมชาติค่ะ โดยสมาชิกทุกตัวในประชากรนะคะ มีโอกาสสืบพันธุ์ได้เท่ากัน และมีจำนวนลูกหลานได้เท่ากันค่ะ ทำให้แต่ละแอลลีลนะคะ มีโอกาสเท่ากันในการที่จะถ่ายทอดไปยังประชากรชั่วรุ่นต่อไป และส่งผลให้ความถี่ของแอลลีลในประชากรนั้นไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ซึ่งแนวคิดนี้นะคะ เรียกว่ากฎฮาร์ดี-ไวเบิร์ก หรือหลักการของฮาร์ดี-ไวเบิร์กค่ะ ซึ่งจากกฎหรือหลักการของฮาร์ดี-ไวเบิร์กนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าความถี่ของแอลลีลและความถี่ของจีโนไทป์ในยีนพูลของประชากรเนี่ยจะมีค่าคงที่ในทุกๆชั่วรุ่นได้ยังไงนะคะ อันนี้นักเรียนน่าจะยังจำได้นะคะ ประชากรไม้ดอกเมื่อสักครู่นะคะ ซึ่งค่าที่แสดงอยู่ตอนนี้ก็คือค่าที่เราได้จากการคำนวณเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะ ครูขอเอาไปแอบไว้ข้างบนก่อนนะคะ คราวนี้นะคะ ถ้าหากว่าเรากำหนดให้ P เนี่ยแทนความถี่ของแอลลีลเด่นนะคะ ซึ่งอย่างของประชากรไม้ดอกอันนี้นะคะ ก็คือความถี่ของแอลลีล R ใหญ่นะคะ และ Q แทนความถี่ของแอลลีลด้อย ซึ่งในกรณีนี้ก็คือ R เล็กนะคะ ผลรวมความถี่ของแอลลีลณเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เสมอค่ะ ดังนั้น P บวก Q จึงมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นะคะ หรืออย่างของประชากรไม้ดอกนี้นะคะ ก็คือ ศูนย์จุดแปด บวก ศูนย์จุดสอง เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ คราวนี้ความถี่ของแอลลีลบอกอะไรเรานะคะ ก็คือถ้าหากว่าประชากรนี้เนี่ยสมาชิกในประชากรทุกๆต้นนะคะ มีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ขึ้นพร้อมๆกันนะคะ เราก็จะมีโอกาสได้เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ที่มีแอลลีล R ใหญ่นะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดแปด และมีแอลลีล R เล็กเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ค่ะ อันนี้คือเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ที่เรามองภาพรวมของทั้งประชากรนะคะ และในส่วนของเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียก็เช่นกันนะคะ เราก็มีโอกาสที่จะได้เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียที่มีแอลลีล R ใหญ่เท่ากับ ศูนย์จุดแปด และมีแอลลีล R เล็กเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เหมือนกันค่ะ และเมื่อมีการผสมแบบสุ่มนะคะ นั่นก็คือเซลล์สืบพันธุ์ทุกเซลล์เนี่ยมีโอกาสที่จะเจอกัน แล้วก็มีโอกาสที่จะผสมกันนะคะ ความถี่ของจีโนไทป์ในช่วงรุ่นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นไปตามหลักการคูณค่ะ นั่นก็คือความถี่ของจีโนไทป์ R ใหญ่ R ใหญ่นะคะ ก็คือ P กำลังสองนะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดหกสี่ ค่ะ ความถี่ของจีโนไทป์ R ใหญ่ R เล็กนะคะ ก็คือ สอง คูณ P คูณ Q นะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดสามสอง ค่ะ และความถี่ของจีโนไทป์ R เล็ก R เล็กนะคะ ก็คือ Q กำลังสองนะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ค่ะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ตอนนี้ความถี่จีโนไทป์ของประชากรในช่วงรุ่นต่อไปเนี่ยมีค่าเท่ากันกับความถี่จีโนไทป์ของประชากรในช่วงรุ่นก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งเมื่อรวมความถี่ของทุกจีโนไทป์นะคะ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ค่ะ นั่นก็คือ p กำลังสองบวก สอง พี คิว บวก q กำลังสองเท่ากับ หนึ่ง ค่ะ ดังนั้นนะคะจึงได้ออกมาเป็น p บวก q ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ หนึ่ง ค่ะ ซึ่งสมการ p กำลังสองบวก สอง พี คิว บวก q กำลังสองเท่ากับ หนึ่ง นี้นะคะ เรียกว่าสมการของ ฮาร์ดี-ไวเบิร์ก นะคะ และประชากรที่มีความถี่ของแอลลีลและความถี่ของจีโนไทป์คงที่ไม่เปลี่ยนแปลงนี้นะคะ เรียกว่าประชากรที่อยู่ในสมดุล ฮาร์ดี-ไวเบิร์ก ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ หลักการของ ฮาร์ดี-ไวเบิร์ก ก็ผ่านไปแล้วนะคะ สมการของ ฮาร์ดี-ไวเบิร์ก ก็ได้เห็นแล้วนะคะ และประชากรที่อยู่ในสมดุล ฮาร์ดี-ไวเบิร์ก ก็มาแล้วด้วยเช่นกันนะคะ คราวนี้แล้วเราสามารถที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้หรือความรู้เหล่านี้นะคะ มาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ เรานะคะสามารถที่จะนำหลักการของ ฮาร์ดี-ไวเบิร์ก เนี่ยมาใช้ในการคาดคะเนความถี่ของแอลลีลในประชากรนะคะ เพื่อที่จะประมาณจำนวนของประชากรที่มีแอลลีลหรือจีโนไทป์ที่เราสนใจค่ะ ตัวอย่างก็เช่นในกรณีของโรคโลหิตจางชนิดซิกเกิลเซลล์นะคะ จากข้อมูลที่แสดงอยู่ตอนนี้นะคะ ในประชากรหนึ่งเนี่ยมีคนที่เป็นโรคโลหิตจางชนิดซิกเคิลเซลล์นะคะจำนวน เก้า คน จากประชากรทั้งหมด หนึ่งหมื่น คนค่ะ ซึ่งถ้าหากว่ากำหนดให้จีโนไทป์ A เล็ก A เล็กนะคะ แสดงลักษณะของโรคโลหิตจางที่ชนิดซิกเคิลเซลล์นะคะ อยากให้นักเรียนเนี่ยลองคำนวณหาความถี่ของอัลลีลที่ทำให้เกิดโรคนะคะ และจำนวนของผู้ที่เป็นพาหะของโรคนี้ในประชากรนี้ค่ะ อันนี้นะคะ นักเรียนสามารถที่จะกดพักเพื่อที่จะลองคำนวณดูด้วยตัวเองนะคะ แล้วถ้าใครคำนวณเสร็จแล้วเนี่ยก็มาดูเฉลยไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ จากข้อมูลที่ได้นะคะ เราสามารถที่จะคำนวณหาความถี่ของจีโนไทป์ A เล็ก A เล็กนะคะ ได้จากจำนวนของคนที่มีจีโนไทป์ A เล็ก A เล็ก ซึ่งก็คือคนที่เป็นโรคโลหิตจางชนิดซิกเคิลเซลล์นะคะ หารด้วยประชากรทั้งหมดนะคะ ซึ่งก็จะได้ค่าความถี่ของจีโนไทป์ดังที่แสดงอยู่ตอนนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะหาความถี่ของ อัลลีล A เล็กนะคะ ซึ่งก็คือค่า Q นะคะ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม ค่ะ โดยค่าที่แสดงอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือความถี่ของ อัลลีลที่ทำให้เกิดโรคนะคะ ซึ่งเป็นคำตอบหนึ่งของคำถามในโจทย์ข้อนี้นั่นเองค่ะ และเนื่องจากว่าผลรวมความถี่ของอัลลีลจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นะคะ ดังนั้นเราจึงสามารถที่จะคำนวณหาค่าความถี่ของอัลลีล A ใหญ่ ซึ่งก็คือค่า P ได้ดังที่แสดงค่ะ และเมื่อเราทราบความถี่ของอัลลีลทั้งสองแบบนี้แล้วนะคะ จึงสามารถคำนวณหาความถี่จีโนไทป์ของผู้ที่เป็นพาหะของโรคได้ดังนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ในประชากรนี้นะคะจำนวน หนึ่งหมื่น คนเนี่ยจึงน่าที่จะมีผู้ที่เป็นพาหะของโรคนี้ในประชากรนะคะจำนวน ห้าร้อยแปดสิบสอง คนค่ะ ดังนั้นคำตอบของคำถามข้อนี้นะคะ ความถี่ของอัลลีลที่ทำให้เกิดโรคนะคะ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม ค่ะ และจำนวนของผู้ที่เป็นพาหะของโรคในประชากรนี้นะคะ ก็คือ ห้าร้อยแปดสิบสอง คนค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยลองทำกิจกรรมที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะคะ การใช้หลักการของ ฮาร์ดี-ไวเบิร์ก ซึ่งเป็นกิจกรรมในหนังสือเรียนชีววิทยาม สี่ เล่ม สอง หน้าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะ นักเรียนจะได้ฝึกคำนวณการหาความถี่ของอัลลีลและความถี่ของจีโนไทป์นะคะ โดยใช้หลักการของ ฮาร์ดี-ไวเบิร์ก ค่ะ และก่อนที่เราจะจบเนื้อหาในคลิปนี้นะคะ ครูอยากให้นักเรียนลองตอบคำถามต่อไปนี้ดูค่ะ อย่างในกรณีของประชากรเมื่อสักครู่นะคะ ที่เราหาความถี่ของอัลลีลด้อยในกรณีของโรคโลหิตจางชนิดซิกเคิลเซลล์นะคะ ถ้าหากว่าประชากรนั้นเนี่ยอยู่ในสมดุลของฮาร์ดี-ไวเบิร์กนะคะ นักเรียนคิดว่าความถี่ของอัลลีลด้อยในประชากรเนี่ยมีแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรนะคะ ต่อไปในอีก ห้าสิบ ชั่วรุ่นค่ะ ตรงจุดนี้เหมือนเดิมนะคะ นักเรียนสามารถที่จะกดพักเพื่อที่จะตอบคำถาม และกดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อค่ะ ซึ่งคำตอบนะคะ แนวโน้มก็คือมีแนวโน้มคงที่นะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ เนื่องจากว่าตามหลักการของฮาร์ดี-ไวเบิร์กนะคะ ประชากรที่อยู่ในสมดุลฮาร์ดี-ไวเบิร์กเนี่ยจะมีความถี่ของอัลลีลนะคะ คงที่ในทุกๆชั่วรุ่นค่ะ คำถามต่อมานะคะ เพราะเหตุใดในธรรมชาติเนี่ยประชากรส่วนใหญ่จึงไม่อยู่ในสมดุลฮาร์ดี-ไวเบิร์กค่ะ คำตอบนะคะ เนื่องจากในธรรมชาติเนี่ยมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องหลายปัจจัยนะคะ ซึ่งทำให้ประชากรเนี่ยไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่ทำให้ประชากรอยู่ในสมดุลของฮาร์ดี-ไวเบิร์กนะคะ ตัวอย่างของปัจจัยที่นักเรียนได้เคยเรียนมาแล้วนะคะ ก็เช่นการเกิด mutation นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเอ่อเกิดการคัดเลือกโดยธรรมชาตินะคะ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ และตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับเนื้อหาในหัวข้อที่ เจ็ดจุดสาม พันธุศาสตร์ประชากรค่ะ สรุปเนื้อหาภายในบทเรียนนะคะ พันธุศาสตร์ประชากรเป็นการศึกษาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงความถี่ของอัลลีลและความถี่ของจีโนไทป์ในประชากรนะคะ เพื่ออธิบายการเกิดวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตค่ะ โดยประชากรที่อยู่ในสมดุลฮาร์ดี-ไวเบิร์กนะคะ จะมีความถี่ของอัลลีลและความถี่ของจีโนไทป์คงที่ค่ะ และอย่างที่เราได้ตอบกันไปในคำถามเมื่อสักครู่นะคะว่าประชากรส่วนใหญ่ในธรรมชาติเนี่ยจะไม่อยู่ในสมดุลฮาร์ดี-ไวเบิร์กนะคะ เนื่องมาจากปัจจัยต่างๆหลายปัจจัยด้วยกันเลยค่ะ แล้วปัจจัยเหล่านั้นมีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนจะได้ศึกษาในหัวข้อต่อไปค่ะ หัวข้อที่ เจ็ดจุดสี่ ปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงความถี่ของแอลลีลค่ะ สำหรับตอนนี้ สวัสดีค่ะ